ใส่เต็มคอพี่น้อง ป๊าด คารมสุดยอดเลยพี่น้องนกตัวนี้บอกเลยบ่มีทิฏฐิ คู่อ่างสองคำครับพี่น้องฟังเบิ่งเลยตอนดึงกับนกต่อนะครับเนาะ นี่คู่อ่างสองคำคารมนี่โอ้ย ลูกผสมจากอายพี่น้องฟังเบิ่งเด้อคลิปเพิ่นมาง่อยเบิ่น อยู่เทิงหัวนกต่อไหมพี่น้องเนาะ ห้วยคารมว่ามันเรียกคำคู่คำแหละครับผม มีอ่างพร้อม อ่างสองคำว่านกตัวนี้ สุดยอดครับลายงามตัวสีนวลสีมุนสีมุนสีงาม เป็นตะเลี่ยงครับเพราะว่าคารมดีเสียงดีพร้อมเสียงหองเสียงจัดพี่น้องนกตัวนี้ ครับผม ครับสวัสดีผมมาพอกับบ่าวต้องคือเก่าเหมือนเดิมมีเช่นเคยครับ มาต่อนกครับ นะครับ กงย่างไงพี่น้อง เขาจะว่ามีนกคาล่มนะครับนกคาล่มคู่อ่างประมาณ 2-3 ค่ำครับ นี่ครับบ่าวต้องกระสีไส้นี่ครับนี่ครับนี่ครับเดิน นะครับ เป็นเดินนี่ครับเดินเมาะๆเลยพี่น้องนี่ครับ นี่ครับก็เร่งเร่งไปย่านนี่ครับย่านเถียงไห้เถียงหน้านะครับ ใส่กกต้นย่างนะครับกกย่างกกย่างไง ก็สิเข่ากกนี่นะถึงกกถึงปลายเถียงหน้านะครับพี่น้องนะครับบางส่วนกับกกเผานี่นะครับแล้วก็โดดลงมากก็สิ ย่างเขามาหานกตอนนี้นะครับเนาะนี่ครับ เอาจังใดเขามารอลุ้นรอชมนะครับว่าบ่าวต้องสิทำสำเร็จบ่พี่น้องเลย เอา มารอลุ้นรอชมพี่น้องเลย คารมคูอ่าง เฮ้ยคารมไหม ใส่เต็มคอพี่น้อง ป๊าด คารมสุดยอดเลยพี่น้องนกตัวนี้บอกเลยบ่มีทิฏฐิ คู่อ่างสองคำครับพี่น้องฟังเบิ่งเลยตอนดึงกับนกต่อนะครับเนาะ มีคู่อ่างสองคำคารมนี่โอ้ย ลูกผสมอยากอายพี่น้องฟังเบิ่งเด้อคลิปเพิ่นมาง่อยเบิ่น อยู่เทิงหัวนกต่อไหมพี่น้องเนาะ ห้วยคารมว่ามันเรียกคำคู่คำแหละครับผม มีอ่างพร้อม อ่างสองคำบ่นกตัวนี้ สุดยอดครับลายงามตัวสีนวลสีมุนสีมุนสีงาม เป็นตาเลี่ยงครับเพราะว่าคารมดีเสียงดีพร้อมเสียงหองเสียงจัดพี่น้องนกตัวนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปน้ำเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ
ก่อนจบคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปพี่น้อง สวัสดีครับ